เอาเบิดนี่ก็พอแล้วล่ะ ต้นประดู่ซาจ้ะ ปล่อยน้ำหยดจ้า ปล่อยน้ำขี้หมู ตามกระถาง กำลังงามจ้ะ กำลังสวยเลย น้ำหยด พอไปเปลี่ยนล็อกบ่ อันนี้กลบ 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 อันนี้น้ำหยด น้ำหยดกำลังงามพี่น้อง น้ำหยดกำลังสวย ประมาณนี้จ้า